I love you. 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 Love you ครับ I love you. Love you. Love you ลูก Love you. Love you. Love you ครับ You ครับ You ครับ I love you ครับ Love you ครับ Love you ครับ ขอบคุณครับดีใจครับ ดีใจครับ Love you ครับ You ครับก่อนครับ นะครับ หายใจครับ Love you. Love you. เดี๋ยวนี่เชื่อหนุ่มไหมลูกนี่หนุ่มไหม หนุ่มไหมอ่ะ